เยี่ยมครับวันนี้หลวงปู่พาสายบุญโลกุตรธรรมมาวัดที่5แล้วฮะวัดพระรอดลำพูนครับวันนี้พาสายบุญประจำปีนักษัตริย์7 ปีครับมาขอให้รอดทุกเรื่องคนเราเกิดมาครับเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารวันนี้คนเราเกิดมาบุญวาสนาไม่เท่ากันผลบุญผลกรรมก็ไม่เท่ากันแต่วันนี้ณที่แห่งนี้เมืองลำพูนพระเบื้องหลังนี้เป็นพระรอดลำพูนเขาว่าเป็นพระคู่บุญบารมีของแม่จามเทวีครับได้นั่งช้างมาจากลพบุรีแต่พระองค์เนี้ยอยู่มาหลายร้อยปีบางทีลูกหลานบางคน ไม่ประสบความสำเร็จในธุรกิจงานหรือ ติดขัดบางเรื่องบางอย่างก็มาขอพรพระรอดลำพูนวันนี้หลวงปู่พาสายบุญเบื้องหน้านี้ก็เป็นศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่เทพอุดรแล้วก็มากันหลายชีวิตได้มา พักแป๊บหนึ่งเขาเรียกศาลาพักใจไม่ใช่แต่วันนี้ปู่อยากเอาบุญบารมีตรงเนี้ย ส่งกลับไปให้สายลมตรธรรมที่อยู่ทางบ้านนะครับกับสายบุญนี้ขอให้สำเร็จสิ่งใดติดขัดปี59ขอให้สำเร็จผลด้วยบุญบารมีพระรอดลำพูนคุณศรีรัตนตรัยเบื้องหลังเนี่ยขอให้ลูกหลานของหลวงปู่โลกุตรธรรมจงเป็นเศรษฐีมั่งมีเงินตาเงินทองไหลมาเทมาเหมือนดังแม่น้ำคงคาและแม่กระสายขอพระรอดลำพูนจงแผ่บุญบารมีไปถึงหลังคาบ้านให้เงินทองไหลมาเทมาทำธุรกิจการใดอย่าติดอย่าขัดขอบุญที่ปู่ได้สะสมมาในชาตินี้และชาติหน้าขอแม่จามเทวีจงส่งผลให้ลูกหลานสายโลกุตรธรรมวันนี้ประสบความสำเร็จความเจริญคนทางบ้านอย่าลืมนะเจ้าค่ะวันนี้ใครเปิดคลิปนี้อย่าลืม083เราอย่าทิ้งกันนะลูกนะ5978พ่อจรัญติดไปนุ่มไม่หน่อยวันนี้กลับไปจะเป็นเศรษฐีมั่งมีตาแต่หลวงปู่ชอบสุดคืออะไร032โอเคเลยนะวันนี้ลูกกลับไปเศรษฐีวันนี้อยากร่ำรวยอยากไม่ต่อคิว
ยะสามี